ชาวราศีพิจิกครับกับเรื่องที่ควรโฟกัสเป็นพิเศษนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะ เรื่องแรกครับคือเอาบอกก่อนว่าตั้งแต่วันจันทร์ที่เจ็ดนะฮะไปจนถึงวันอาทิตย์ที่สิบสามนะฮะเดือนตุลานะครับมาเรื่องแรกครับมันจะเป็น ความขลุกขลักนะฮะสัปดาห์นี้มีความไม่แน่นอน ในภารกิจหน้าที่การงานของเรานะครับมีอุปสรรคอะไรบ้างเรื่องแรกระวังคนจับผิด หรือว่างานหลุดตกหล่นเล็กๆน้อยๆแปลว่าต้องละเอียดรอบคอบแบบที่สุดนะฮะในช่วงสัปดาห์นี้ช้าแต่ชัวร์ ไม่ต้องแบบโหเร่งเกิน แล้วงานหลุดตกหล่นอันเนี้ยเดี๋ยว จะต้องกลับมาแก้นะฮะและอีกอย่างคือมันเสียเครดิตเรานะฮะทำแล้วแก้ทำแล้วแก้บ่อยเนาะนั้นช้าแต่ชัวร์นะฮะหรือรอบคอบรัดกุมถ้ามันต้องเร็วก็ต้อง แบบรัดกุมด้วยแล้วก็เร็วด้วยนะฮะนี่คือสิ่งที่จะเจอข้อที่สองนะครับช่วงนี้ ระวังเรื่องของการติดต่อเจรจาต่อรองนะครับการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยน ระวังการเรียกว่าเสียเปรียบนะครับ แปลว่าเรารู้ดูล่วงหน้าเราก็ต้องคอยเช็คแล้วก็มีตัวเลขในใจนะฮะบางที ใครสมมติว่าเราค้าขายแล้วมีคนมาต่อรองแบบหนักหน่วงเลยนะฮะ แต่เราก็อยากขายฉะนั้นก็มี limit ในใจนะครับนั่นแปลว่าถ้าเราจะประยุกต์นะครับให้เข้ากับ ทุกๆท่านก็แปลว่าเนี่ยช่วงนี้ระวังเรื่องการ จับจ่ายใช้สอยเรื่องเงินทองเป็นพิเศษหน่อยนะฮะ อะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อก็เบรกไปก่อนนะฮะหรือว่าถ้าใครกู้ยืมเราก็ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ เนี่ยฮะแต่ว่าข้อดีคือหมุนเงินทันนะฮะว่าไปสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่มันจะมีเหตุให้เรื่องของการหมุนเงินหนักหน่วงหน่อยนะครับแต่ว่ามันหมุนเงินทันก็ดีตรงนี้นะฮะแล้วข้อต่อมาครับ ในเรื่องต้องโฟกัสนะครับ ดวงเรื่องความรักเด่นนะครับ ช่วงนี้คุยไหว้วานให้แฟนช่วย หรือให้แฟนแก้ปัญหาในบางอย่างก็สำเร็จนะครับเป็นสัปดาห์ที่ ดวงเด่นเรื่องความรักหรือแฟนพึ่งพาอาศัยได้แต่ต้องบอกนะฮะ ว่าระยะเนี้ย แฟนเราเขาจะมีภารกิจส่วนตัวหรือว่ามีเรื่องยุ่งๆค่อนข้างเยอะนะฮะฉะนั้นถ้า เรานัดแล้วมาบ้างไม่มาบ้างก็อย่าไปเครียดแล้วกันนะฮะ ข้อดีนะครับในเรื่องโฟกัสอีกอย่างคือมีข่าวดีเรื่องเงินทองนะครับถึงแม้ดาวพระเกตโคจรอยู่ตำแหน่งเงินทองมันจะเป็นเงินหมุนเยอะแต่หมุนทันถ้าจำเป็น ต้องซื้อของหรือจับจ่ายใช้สอยหรือจำเป็นต้องใช้เงิน บางส่วนเพื่อจะเอามาทำอะไรก็ตามนะครับ ให้เราขวนขวายเต็มที่ฮะจังหวะดาวมันเด่นเดี๋ยวถึงเวลามันจะมีเงินในส่วนนั้นหรือหาเงินในส่วนนั้นได้ทันเวลานะครับ ให้สบายใจจุดนี้ได้นะครับ มุมดาวผู้ใหญ่ยังเมตตาเพียงแต่ว่า ท่านอาจจะชะลอการช่วยหรือว่าท่านอาจจะ เรียกว่าใช้เวลานะครับในการช่วยเพราะนั้นถ้าจะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครเผื่อเวลาเยอะๆหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ไม่ใช่เขาไม่ช่วยเขาช่วยแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่ได้พร้อมทันทีตามที่เราต้องการเพราะฉะนั้นเราก็ พูดล่วงหน้าไว้นะครับมันถึงจะ จังหวะมันถึงจะลงตัวในวันที่เราต้องการเงินหรือว่าต้องการใครให้ใครช่วยนะฮะก็โอเคนะครับช่วยได้แต่ว่าดึงเวลาหรือว่าเผื่อเวลาท่านนิดนึงนะฮะและประการต่อมาครับ มันจะเป็นสัปดาห์ที่ ได้รับภารกิจ หรือจะเรียกว่างานด่วนนะครับอืมเข้ามาเป็นระยะนะฮะ บางอย่างเราทำงานปกติของเราของเราอยู่แล้วแต่อยู่ๆก็มีงานแทรกงานด่วนงานปุบปับฉับพลันเข้ามานะฮะมันก็ทำให้เรารู้สึกโอ้ทำไมปัญหาเยอะจังทำไมเรื่องต่างๆเข้ามานะครับช่วงสัปดาห์นี้ให้เราต้องรับผิดชอบเยอะจังนะฮะแต่ข้อดีคือถึงจะเยอะจังแค่ไหนเราก็รับมือได้ทั้งหมดนะครับผลงานยังอยู่ในขั้นที่เราน่าพอใจนะฮะ ระวังอย่างถ้าเรื่องระวังนะฮะดาวอาทิตย์คืองาน โคจรเล็งดาวราหูอยู่นะครับแต่มันอยู่ในเรือนลาภะดีคือผลงานสุดท้ายก็น่าพอใจ เพียงแต่ว่าอุปสรรคระหว่างวันหรือระหว่างการทำงานมีมากกว่าปกตินะฮะ สมมติปกติเรา ทำงานหนึ่งงานปัญหาเรื่องเดิมๆแต่อันนี้จะมีปัญหาใหม่ๆเกิดขึ้นนะฮะทำให้เราต้องแก้ปัญหาใช้ไอเดียใช้ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าหรือใช้ไหวพริบเยอะเป็นพิเศษนะครับแต่ผลงานก็ถือว่าน่าพอใจนะฮะ จังหวัดใดประการครับเป็นสัปดาห์ที่เรื่องของ อย่างที่บอกการหมุนเงินนะครับดาวพระเกตุอยู่ตำแหน่งการเงินเนี่ย มันจะมีเหตุกระตุ้นให้เราอยากซื้อหรือให้เราต้องการของอะไรบางอย่างเพิ่มเติมฉะนั้นช่วงนี้ให้ระมัดระวังเรื่องการหมุนเงินนะฮะอันนี้ก็เน้นย้ำขีดเส้นใต้ไว้อีกรอบหนึ่งว่า ถ้าซื้อของตรวจเช็คสินค้าให้ดีเป็นพิเศษนะฮะแล้วก็ประการต่อมาครับอันนี้ดาวประจำตัวของเราโคจรตำแหน่งมรณะก็ระวังป่วยให้ไม่สบายมีเหตุให้ป่วยไม่สบายร่างกายสงอกสงแงกนะฮะคือไม่ค่อยสบายสบายตัวก็ save save ร่างกายเป็นพิเศษหน่อยแล้วกันนะครับในช่วงนี้นะฮะก็โอเคนะเดี๋ยวเรารู้ดวงล่วงหน้าเราก็ได้ save แล้วก็ป้องกันตัวเองล่วงหน้านะครับโอเคนะ แล้วก็สำคัญช่วงนี้ครับดวงบริวารนะฮะ ช่วงนี้ใช้ไว้วานใครจะยากหน่อยส่วนใหญ่ก็ทำด้วยตัวเองดีที่สุดแต่ถ้าจำเป็นต้องใช้งาน เลือกคนดีๆนะฮะไม่ใช่ดีดีไม่ดีนิสัยนะหรือเลือกคนที่เหมาะกับงานที่ฮะที่ใช้หรือมือดีๆที่ไปช่วยนะครับนะเพราะว่าเขาอาจจะทำงานหลุดตกหล่นผิดพลาดได้ถ้าใช้คนทั่วไปนะครับโอเคนะฮะ ก็สุดท้ายนิดนึงครับมันมีดวงอันนี้มันต้องโฟกัสเนาะมีเรื่องโชคฟลุกนะฮะอาจจะได้ของอะไรพิเศษหรือว่ามีคนช่วยหรือมีคนมอบอะไรบางอย่างหรือว่ามีอะไรที่เออทำให้เราใจฟูนะครับเป็นพิเศษในช่วงสัปดาห์นี้นะครับอ่าโอเคก็ชื่นใจนะจบครับขอบคุณที่ตามนะฮะก็ขอให้โชคดีมีความสุขในช่วงสัปดาห์นี้ครับ ลุยสู้กับชีวิตต่อครับเป็นกำลังใจให้นะครับสวัสดีครับ